กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางฉวีรัตน์ เกษตรสุนทร สมาชิกวุฒิสภานะคะ จากรายงานซึ่งเป็นผลการตรวจสอบในปี 61 เนี่ยนะคะก็ ในภารกิจของ ผู้ตรวจเงินแผ่นดินนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูว่าในแผนงานเนี่ยที่จะบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่นั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอาศัย ปัจจัยภายในความสมบูรณ์ของแผนปฏิบัติการหรือมาตรฐานการตรวจบัญชีภาครัฐนะคะ หรือมาตรฐานการ ตรวจเงินแผ่นดิน ตามมาตรฐานสากลนะคะของสถาบันการตรวจสอบสูงสุดที่ตามกรอบปฏิญญาลิมาเนี่ยนะคะในเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินทั้งหมดใน 25 หมวดนั้นมีอยู่หลายหมวดนะคะ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพุทธศักราช 2561 เท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินที่ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเรื้อรังนั่นก็คือว่าการส่งรายงานล่าช้าของหน่วยรับตรวจนะคะซึ่ง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเองนั้นก็ได้ปรับการทำงานใหม่ออกระเบียบสำคัญที่เกี่ยวข้อง บรรจุบุคลากรทดแทนในอัตราที่ว่างและก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยการอบรมและพัฒนาทักษะของบุคลากรนะคะซึ่งคงจะได้ทราบผลสัมฤทธิ์ในการรายงานในครั้งต่อๆไปค่ะ ท่านประธานคะ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในยุคดิจิทัลนั้นในเรื่องของการสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ดำเนินการเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานตามภารกิจก็คือมีโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารและสนับสนุนการตรวจสอบซึ่งดิฉันเห็นด้วยกับการดำเนินงานพัฒนาระบบ ดังกล่าวอย่างยิ่งนะคะ และก็ขอกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินด้วยความเคารพว่าในขณะนี้การพัฒนาระบบสารสนเทศดังกล่าวนั้นเนี่ย มีความคืบหน้าอย่างไรและอาจจะ ต้องมีการตรวจสอบและก็ติดตามต่อไปนะคะ กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพค่ะประเด็นที่ ยังไม่พบในรายงานตรวจสอบของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินนี้ก็คือว่าโทษสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินนี้นะคะคือในงบประจำปี 61 นะคะ ยังไม่พบประเด็นที่ว่าผลการดำเนินงานในด้านนโยบายเรื่องความโปร่งใส และตรวจสอบได้ของการตรวจเงินแผ่นดินนะคะซึ่งนโยบายนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบาย4ด้าน ที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้วางนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินไว้และก็ได้กำหนดว่าในระยะเวลา5ปีก็คือระหว่าง ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 65 เนี้ยนะคะ โดยมีสาระ สรุปพอสังเขปว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ย ต้องจัดให้มีการเผยแพร่รายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินในระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศนะคะ หรือวิธีการอื่นใดก็ได้ที่สาธารณชนเนี่ยที่จะสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก นะคะซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ถ้าดูในรายงานในหน้า 14 และ 15 ของรายงานนะคะ อย่างไรก็ตามดิฉันมีความเห็นว่าการติดตามตรวจสอบในปีงบประมาณ 61 นั้นเนี่ย ท่านยังไม่มีก็อาจจะยัง หรือว่ายังไม่จำเป็นเพราะว่าในปี 61 นี้รายงานมาออกมากระชั้นแล้วก็ ล่าช้าด้วยเนี่ยนะคะแต่ดิฉันคิดว่า ขอยกประเด็นนี้เนี่ยนะคะเพื่อในปี 61 ถึงปี 65 ในปีต่อไปเนี่ยค่ะ ควรจะมีการดำเนินงานตามนโยบายในด้านนี้ที่พูดไว้ซึ่งยังไม่ได้เห็นในรายงานนี้นะคะ ซึ่ง สุดท้ายนี้ฉันก็ต้องขอขอบคุณกรมบัญชีกลางนะคะ ที่ได้ทำหน้าที่ ตรวจสอบ ด้วยความสุจริตรอบคอบและโปร่งใสนะคะ และดิฉันก็คิดว่าเป็นกำลังใจให้ กรมบัญชีกลางนะคะที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ แต่ในส่วนที่ท่าน สมาชิกทุกท่านได้พูดไปแล้วในหลายประเด็นด้วยกันนะคะ ในเรื่องประเด็นของการเก็บเงินจากการรับตรวจสอบนั้นเนี่ย ซึ่งถ้าเราดูในราชกิจจาเนี่ยบอกว่าถ้าเก็บแล้วมีผลประโยชน์ ก็ไม่สมควรเก็บแต่ในฐานะที่ดิฉันเคยอยู่องค์กรก็ได้ถูก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเก็บไปแล้วล่ะค่ะนะคะก็ขอกราบเรียนท่านประธานไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ